สวัสดีครับ SK ครับกับคลิปนี้นะครับมาชมในเรื่องของหลักสูตรการฝึก สาขาช่างซ่อมช่วงล่างรถยนต์นะครับใช้เวลาในการฝึก 18 ชั่วโมงนะครับบริษัท Skytech Innovation นะครับได้ร่วมมือกับสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดนนทบุรีนะครับเปิดฝึกในเรื่องของ การซ่อมช่วงล่างรถยนต์ นะครับใช้เวลาในการเรียนนะครับ2วันอันนี้จะค่อนข้างจะบีบนิดนึงนะครับเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับที่ 17 18 ตุลาคมเวลา 8 โมงเช้าเลยนะครับถึง 6 โมงเย็น นะครับค่าอบรม 3,000 บาทนะครับหลักสูตรนี้ก็ เหมาะสำหรับท่านที่ นำไปประกอบอาชีพนะครับหรือแม้กระทั่งท่านที่สนใจทั่วไปนี้ก็ได้นะครับเข้ามาเรียนเพื่อเสริมความรู้นะครับ นอกจากนี้ยังเหมาะสำหรับเจ้าของกิจการต่างๆนะครับหรือศูนย์บริการต่างๆที่รับพนักงานใหม่มาแล้วต้องการฝึกพนักงานนะครับให้มีความรู้สามารถ กลับไปทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ สถานที่นะครับก็เป็นสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดนนทบุรีนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอบางใหญ่นะครับ หัวข้อการอบรมนะครับ ก็จะกล่าวถึงในเรื่องของส่วนประกอบของระบบช่วงล่างนะครับช่วงล่างมีกี่แบบอะไรบ้างยังไงนะครับดูยังไงนะครับ วิธีการตรวจเช็คลูกหมากบุชปีกนกต่างๆนะครับ จากนั้นก็จะกล่าวถึงในเรื่องของการเปลี่ยนลูกหมากปีกนกนะครับลูกหมาก บุชปีกนก ขอไปนะฮะบุชปีกนกนะครับ การตรวจเช็คลูกหมากคันชักคันส่งของระบบพวงมาลัยนะครับการเปลี่ยน ลูกหมากคันชักคันส่งโดยใช้เครื่องมือพิเศษนะครับการตรวจสอบลูกปืนล้อการเปลี่ยนลูกปืนล้อนะครับมีเทคนิคอะไรยังไงใช้เครื่องมือพิเศษยังไงนะครับ จะได้ทราบกันนะครับนอกจากนี้ยังกล่าวถึงในเรื่องของการตรวจและเปลี่ยนโช้คอัพนะครับโช้คและสปริงนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับซึ่งก็ต้องมีเครื่องมือพิเศษอะไรต่างๆเข้ามาช่วยด้วยนะครับ การถอดประกอบเพลาขับด้านหน้าด้านหลังการเปลี่ยนยาง ลูกยางหรือยางหุ้มเพลาขับนะครับ การเปลี่ยนน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายอะไรต่างๆนะครับเรียกได้ว่าครบทีเดียวนะครับเกี่ยวกับการปฏิบัติงานเกี่ยวกับระบบช่วงล่างรถยนต์นะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของการใช้เครื่องมือพิเศษต่างๆนะครับซึ่งจะได้ ทราบกันนะครับบางทีการซ่อมช่วงล่างโดยใช้วิธีทุบเคาะอะไรต่างๆบางที ก็อาจจะไม่เป็นผลดีสำหรับรถยนต์รุ่นใหม่ๆนะครับซึ่งมีความละเอียดอ่อนในเรื่องของเซ็นเซอร์ระบบไฟฟ้าอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะแยะมากมายนะครับตรงนี้นะครับท่านที่สนใจนะครับก็ติดต่อลงทะเบียนสมัครเข้ามาได้นะครับผ่าน Line @skytechshop หรือ ผู้ประสานงานต่างๆนะครับ ดังรายชื่อ 5 ท่านตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ท่านสามารถชำระเข้ามานะครับ ผ่านบริษัท บัญชีของบริษัทสกายเทคนะครับ ค่าอบรมนะครับ3ขออภัยนะฮะ 3,000 บาทนะครับ ตรงนี้รวมแวตแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับท่านที่สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ในเรื่องของ การซ่อมช่วงล่างรถยนต์นะครับโอเคครับ สกายเทคชอป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ